โอ้โหทีวีมันอยู่นี่เลยบังเอิญมะ เฮ้ยอะไรวะขาวๆโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเดินมาตรงนี้พอดีเลย เอาไปคืนมันก่อนเฮ้ยโอ้โห โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเดินอย่างเร็วเลยโอ้โห ขอให้หลุดถ้าเกมรักผม อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกให้กูดิ้นก่อน เฮ้ยสวยเกมรักผมเกมรักผมเกมรักผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันอีกแล้วนะครับและตอนนี้เราอยู่ในการรีวิว Set Perk นินจาแบบที่สามนั่นเองนะคุณผู้ชมแหมขยันคิด set perk ซะด้วยนะ <laughs> มีหลายแบบเหลือเกินอ่ะก็ อันนี้เป็น set perk สายนินจาแบบที่สามนะครับที่ผมคิดค้นขึ้นเองนะคุณผู้ชม ก็จะมี perk ของเฟิงหมินนะครับที่เวลาฆาตกรทำลายอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเห็นออร่านะครับไม่มี cooldown นะคุณผู้ชม คือทำลายปุ๊บก็เห็นปั๊บนะครับผมนะเห็นตัวฆาตกรเป็นออร่าเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับเป็น perk ของเนียคาสันนะครับ perk ย่อแล้วย่องไวนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ perk ฝั่งขวาเนี่ยก็เป็น perk ขนนกอันเดิมนะที่รอยเท้ามันจะหายไวขึ้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ล่างสุดนะครับเป็น perk ของเนียคาสันนะคุณผู้ชม perk balance นะครับถ้าเราตกจากที่สูงนะครับไม่ต้องสูงมากก็ได้เราก็จะวิ่งเร็วนั่นเองนะคุณผู้ชมก็มี cooldown เอ่อหมดกำลังด้วยนะครับ cooldown <laughs> ลิ้นพันตื่นเต้น ไม่ใช่อะไรเปิดแอร์หนาวห้องผมมันร้อนก็เลยต้องเปิดแอร์หนาวไว้ก่อนนะอ่ะก็มานี้แล้วกันนะครับไม่ต้องพูดแบบนอกเรื่องเยอะนะเห็นไหมลิ้นพันอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม มาครับผมแหมมาได้เสียงอีกแล้วโอ้พามาแล้วพามาแล้ว <laughs> แซวสักหน่อยก็ set perk นินจาแบบที่สามเนี่ยมันเป็นแบบ สายเนียนเหมือนกันนะคล้ายๆกับแบบที่สองเลยนะคุณผู้ชม คืออาจจะแบบ มีการเนียนกว่าแบบที่สองตรงที่ว่าเราเห็นฆาตกรนะครับเวลาฆาตกรก็ทำลายไม้ทำลายแบบเอ่อประตูอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะประตูไม้ที่แบบทำให้ฆาตกรทำลายได้นะ นี่มาถึงก็กดย่อเราย่องไวเลยนะครับ มันไอ้นี่เขาเรียกว่าเดินไวกว่านะคุณผู้ชม เดินไวกว่าตอนเรากดเดินนะคุณผู้ชม <laughs> งงไหม เดี๋ยวผู้ชมเอา perk นี้ไปใช้ก็น่าจะเข้าใจเองนะครับด่านนี้มีแบบที่สูงเยอะซะด้วยนะก็โอเค สำหรับ perk balance อู้ซาราโกะครับคุณผู้ชม ได้ยินเสียงทีวีนะเมื่อกี้ มาวะ โอ้ซาราโกะกับด่านนี้เหรอวะ โคตรหลอนเลยนะเอาตรง ไปอยู่กับใครวะ เล่นเกมนี้ต้องระแวงนะเอาตรงผมไม่รู้ว่าผมเจอตี้อภินิหารหรือเปล่านะต้องรอลุ้นถ้านี่เจอตี้อภินิหารเราก็ต้องแบบอัดตามใหม่กันนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม subscribe ไปด้วยนะครับวันดีเอาไว้หมวกแดงน่าจะปัดระเบิดค้างงี้ เอ้ยไม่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 ไอ้นี่ว่ะโอ้โหเพื่อนแม่งลากมาเจริญละ ตัวนี้เอฟเฟกต์เยอะนะครับยิ่งผมมาเล่นตาแรกด้วยมันก็จะกระตุกเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม โอเคเราควรลุกแล้วครับผมนะแต่ว่าเครื่องผมไม่ค่อยให้ลุกอะนะ ไปเอาไว้ไป อุ้ยมันเห็นปะวะ เครื่องผมแม่งกระตุกเลยฮะ เฮ้ยนี่อะไรวะ ทีวีเหรอโอ้โหทีวีมันอยู่นี่เลยบังเอิญมะ เฮ้ยอะไรวะขาวๆโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเดินมาตรงนี้พอดีเลย ว่าสวยเลยโอ้โหแม่งเดินมาเหมือนรู้ สวยแล้วสวยแล้วกูสวยแล้วกูสวยแล้วไอ้ห่าเอ้ยไปหยิบแผ่นซีดีต่อหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยแล้วสวยแล้วเอ้ยใครอยู่ข้างล่างวะก็ขอโทษ ผีไล่ผีไล่ เอาไม่มีไม้เหรอโอ้โหกูโดนไล่อย่างเงี้ย โอ้ย สวยแล้ว ตัวผุดๆหายด้วย เฮ้ยมันลอยขึ้นไปไหนแล้ววะ เอาไปคืนมันก่อนเฮ้ยโอ้โห โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเดินอย่างเร็วเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้ห่าไอ้โผล่ตรงนี้กูนึกว่าอะไรตกใจหมด ไอ้ห่าเอ้ย ไปหยิบแผ่นซีดีมาได้แท้เลย หวงขนาดนี้มันก็เก็บไว้บ้านมึงดินี่ไงฆาตกรทำอะไรวะผมต้องเห็นฆาตกรอยู่ไหนวะอ้าว อยู่ไหนวะเครื่องผมแม่งกระตุกเฮ้ยกระทืบอีกแล้วใครแม่งเปไม้วะมันอยู่ไหนเนี่ย perk ปลอมวะทำไมกูไม่เห็นมันเลยวะ อยู่ข้างล่างกับเพื่อนมั้งน่ะ ขอบคุณดาวไว้หมวกแดงรู้จักแต่หนูน้อยหมวกแดงนะ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า set perk สายเนียนเจอนี้เข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> เนียนไม่ออกแล้วมันกระทืบอะไรเยอะแยะวะใครแม่งเปไม้เนี่ยปวกเหรอไอคนที่สามอะ มึงเปอะไรวะ perk ไอ้นี่ผมแม่งเด้งไม่หยุดเลยนะของเฟิงหมินนะฆาตกรกระทืบนะน่าจะกระทืบไม้ไม่น่ามีกระทืบอย่างอื่นละกระทืบประตูนี่ก็คงน้อยกว่านี้เดี๋ยวปั่นกลาง map ก่อน ผมไปส่งทีวีตรงไหนดีวะเนี่ย โอ้อยู่นู่น เดี๋ยวไปส่งทีวีก่อน อย่าบอกนะมันมาอีกแล้วอะโอ้โหขยันมาซะด้วย โดนว่าโอ้โหแม่งเอ้ยกระตุกขนาดนี้ ให้มันฆ่าไปเลยดีไหมเนี่ยโอ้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 ย เอาไอ้นั้นล้มตรงนั้นอีกทีวีแม่งอยู่ตรงนั้นด้วย เฮ้ย ทำไมปั่นไฟแล้วเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ผมเนี่ย เดี๋ยวรีบไปคืนมันก่อนสงสัยจะห่วงมากนะไอ้ซาโกะคนนี้นะแผ่นซีดีมันเนี่ย แผ่นเทปมันเนี่ยไม่ใช่ซีดี เดี๋ยวบอกนะโผล่มาตรงนี้อีกอะ สะดุ้งเลยนะ โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย มันกระทืบอะไรอีกแล้วโอ้กระทืบไม้อีกแล้วเหรอวะ โอ้ยเนาะ มันมาปะวะ กูเตรียมตัวเลยเนี่ยถ้ามันมาเนี่ย เฮ้ยปั่นไฟกันด้วยคือปั่นไฟไม่ขยับเลย ไปเถอะมันมาแล้วรีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยตายแล้วอ้าวสวัสดีเรามาเจอกันอีกแล้ว นายพาฆาตกรมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย หืม เฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุกดิเครื่องผมเนี่ยโอ้ยเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินนะไอตัวนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายห่าแล้วนั่นไงมันมาแล้วเอากระทืบไปฮะไอ้ห่าไหนมันเปไม้วะแม่งกระโอ้โหเด้งไม่หยุดเลย perk กูเนี่ย เอามึงฮิวให้กูด้วยสิเออไอ้ห่าไอ้ใครแม่งเปไม้วะ แม่งกระทืบโอ้โหก็ทำลายไม่พักเลยฆาตกรอ่ะ perk ผมแม่งเด้งแบบเด้ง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 เลยหมด map แล้วมั้งเนี่ยไม้อ่ะ ไอ้ห่ายังเหลือสี่เครื่องเลย ที่เหลือมันจะเอาอะไรจุกวะกูมาเจอป่วยแล้วมั้งเนี่ย ตานี้จะรอดไหมเนี่ยนี่ไปปั่นไฟก่อนดีกว่า ดูทรงแล้ว <laughs> น่าจะจบไม่สวยตอนนี้ เดี๋ยวไปปั่นกลาง map ก่อน โอ้โหมาช่วยแบบปั่นเปอร์เซ็นต์เดียวนะแต่ไว้บอกขอบคุณนะ <laughs> ไปปั่นเครื่องนั้นต่อนะครับไปปั่นกลาง map เผื่อมือใหม่สงสัยว่าทำไมต้องปั่นเครื่องกลางๆ map ทำไมไม่ไปปั่นแบบริมๆล่ะจะได้ฆาตกรไม่เจอคือถ้าคุณผู้ชมปั่นริมๆจนมันเหลือแบบเครื่องเดียวเนี่ยพอเหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวที่ต้องปั่นนะครับมันจะเหลือเครื่องปั่นไฟอีกสามเครื่อง รวมหนึ่งในเครื่องนั้นด้วยที่ต้องปั่นนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมไปปั่นรอบนอกซะหมดเนี่ยเอ้ยโอ้โหหายหลอนหมดถ้าคุณผู้ชมไปปั่นรอบนอกซะหมดเนี่ยมันจะเหลือแต่เครื่องใกล้ๆกันแล้วฆาตกรจะโซนเราจะปั่นไฟไม่ได้เลยนะครับ ไม้ยังไม่หมดนี่ไม่ใช่ไม้ปลอมใช่ไหมเออ <laughs> ไม่ใช่เฟดดี้เนาะ แม่หายตัวผุดๆโผล่ๆเป็นผีนะ เฮ้ยโอ้โหหานั่นแม่งเปไม้อีกอะชัดเลยโอ้โหซ่าด้วยแม่โอ้โหไอเวนเอ้ยจะเลอะละมึง ไม่น่าเปิดกูเด้งรัวๆเลยไอคนที่สามมึงนะหลายทีนะมึงอะหมด map แล้วมากของมึงคนเดียวเนี่ยไอชิบหาย สี่คนแม่งเอาไม้ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ จะเลอะละมึง ไม่น่า perk กูเด้งไม่หยุดเลย เดี๋ยวเด้งอีกอะ perk ผมอะเดี๋ยวส่งนะคุณผู้ชมสังเกต perk บนสุดนะฆาตกรทำลายอะไรไม่รู้แหละ ฆาตกรมันทำลายไม้เก่งซะด้วยตัวนี้ <laughs> รู้หมดอะตรงไหนอะ รีบปั่นก็เอ้ยโอ้โทษทีนะเพื่อน ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวฉันปั่นเองเดี๋ยวฉันปั่นเอง <laughs> เดี๋ยวฉันปั่นเองเออเดี๋ยวฉันปั่นเองกำลังกำลังด่าไอ้นู่นอยู่นะแม่งเอ้ยไปไว้หมดแมป อ้าวโดนโมลิสมน้ำหน้าไอ้ชิบหายนี่กดขอบคุณเลยมึงอะ เออ เหลือสองเครื่องเหรอเอ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วอีกคนนึงมันปั่นอยู่ไหม จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยกระทืบอีกอะ <laughs> อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะเอาอยู่นั้นนะมั้งมันเลยไม่เห็นออร่า เฮ้ย น่าจะโผล่ทีวีนี้ป่ะนั่นไงผมว่าแล้ว ตอนนี้ก็คิดอยู่นะครับว่าจะเอาอะไรเล่นดี โอ้ยโอ้โห เอา balance เล่นดีกว่าตอนนี้ต้องขึ้นชั้นสองนะ เอา perk มาต้องรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดู ไม่แน่ตามมาป่ะ โอ้โหแม่งกระทืบไปก็วะข้างหลังฮะโอ้โห perk กูเด้งไม่พักเลย ขนาดมึงตายไปแล้วมึงยังทิ้งภาระไอ้เพื่อนน่ะไม้แม่งเหลือตรงนี้แผ่นเดียวป่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบไปปั่นไฟแล้วคุณผู้ชมเอาเครื่องนี้แล้วกันนะเครื่องสุดท้ายแล้ว ตายแล้วกู กูจะมาเล่นสายเนียนสายนินจาให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยไม่ได้นินจาแล้ว <laughs> น่าจะได้หายไปแบบนินจานะ หายไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกเลย ถ้ามันมานี่ผมจะเล่นตรงไหนดีวะ แม่งเอ้ยไม้ไม่มีเลยวะข้างล่างมีปะวะเออโอ้โหมาแถวนี้กันอีกแล้ววะ เฮ้ยนั่นไอ้นั่นปั่นอยู่ไอ้นั่นปั่นอยู่ไอ้เดอะไว้ปั่นอยู่ สวยเดอะไว้มีไอ้เดอะไว้คนเดียวที่พึ่งได้โดนโมลีป่ะน่ะน่าจะโมลีแหละดูจากทรงละ ลากอย ว้ามาปะวะไอ้ห่าเฮ้ยไม้ไม่มีแล้วชิบหายดิเหลือแผ่นเดียว มาตรงนี้ปะ มาตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นแรงแดงๆข้างบนวะ โหเอาไงดีวะเนี่ยไอ้เดอะไว้มันปั่นเครื่องไหนวะเนี่ย ผมต้องเป็นตัวล่อให้ใช่ไหมเนี่ย มันอยู่ไหนวะโอ้โหเจอละ แล้วไม้แม่งเหลืออยู่แผ่นเดียวไงไม่ใช่อะไรผมยังไม่เห็นแผ่นอื่นนอกจากนี้เลยโอ้โหมึงเดินเร็วเหลือเกินนะไอ้ซาดาโกะ เฮ้ยมีการหลอกไฟป่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไอ้เดยวไว้ปั่นไฟเดยวไว้กูหมั่นไส้โอ้โหแม่งไม่สตาร์ทให้กูเลยโอ้โหไอ้ห่าเฮ้ยกูจะเล่นตรงไหนต่อเนี่ยแม่งไม่มีไม้เลย โอ้โห โล่งเกินโอ้โหไอ้เวรคนที่สามมึงแม่งเปหมดเลยโอ้โหโล่งเฮ้ยเหลือแผ่นนึงเหลือแผ่นนึง ล้มก่อนเลยเอ้ย ไอ้ห่าออกมาหลังก็ไม่บอก โอ้โหสะดุ้งเลย ไปออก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 ไป ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว ไอ้ห่าเอ้ย โล่งเหลือเกินแบบนี้ เอาตรงนะเหมือนผมเล่นแล้วเดินแก้ผ้าเอาตรงแบบแม่งโล่งแบบโล่งเกินอ่ะ ขอให้หลุดถ้าเกมรักผม อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกให้กูดิ้นก่อน เฮ้ยสวยเกมรักผมเกมรักผมเกมรักผม ไปแล้วฮะดิวคิงแมนไปแล้วฮะไปแล้วฮะจังหวะนี้ไปแล้วฮะ กูว่ามันมาแน่เลยว่ะ โอ้โหอีห่ามาแล้ว ต้องขึ้นชั้นสองสถานเดียว เอาไม่ใช่ประตูนี้เหรอโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหมึงวาร์ปมาไม่พักเลยโอ้โห สวยแล้วไว้สวยประตูอยู่นู่นประตูอยู่นู่นสวยแล้วไว้แต่ไว้มึงเป็นที่พึ่งที่ดีมากคนเดียวได้แบบ มันวาร์ปมานี่มาเนี่ย โอ้โหโอ้โหสุดจัดสุดจัดสุดจัด ไปแล้วปะ อ่ะอยู่ก็ได้อยู่ก่อนก็ได้อยู่ก่อนก็ได้ สุดจัดเอาไว้เลสเปกมึงคนเดียวเลยออกดีกว่าออกดีกว่าเดี๋ยวตายหมด โอ้โหเกมรักผมเกมรักผมสงสารแหละวิ่งมากูไม่มีอะไรเล่นเลย <laughs> กูวิ่งแบบชมแบบอะ ไอ้ห่าแม่งเปหมดเลย บ้านผลิตไม้ไอ้คนที่สามอะ โอ้โหผมกดไลค์ให้เลยเอาไว้คนเดียว respect ครับเอาไว้ respect ฮะ โอเคก็ จี จี นะคุณผู้ชม <laughs> จี จี กับไอ้เอาไว้แหละคนเดียวเลย <laughs> โอ้ยโอ้โหเกือบไม่รอดแล้วสุดจัดเอาไว้ respect ไงกูไปจู๊กนานสุดแล้วเนี่ย ไม้กูได้เปไปกี่แผ่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยไอ้เอาไว้แม่งช่วยปั่นไฟสุดๆเลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไอ้หายจู๊กแม่งไม้หมดแบบเลยก็มานี่ละกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมี set perk สายนินจาแบบที่สี่หรือเปล่าต้องรอลุ้นกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม